เวทีคนตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สวทตรัง ฟังทั่วโลกกับ ดับเบิลยู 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 ดอท ตรังเรดิโอ ดอท เน็ต
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังค่ะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเวทีคนตรังค่ะยอยศพรรับหน้าที่ดำเนินรายการและวันนี้เราจะไปพูดคุยกับท่านนายแพทย์สินชัยรองเดชนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตรังสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณหมอคะมีประเด็นที่น่าสนใจนะคะที่อยากจะเรียนถามคุณหมอนะคะถึงความห่วงใยของทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตรังในเรื่องของโรคพิษสุนัขบ้าก่อนประเด็นแรกเลยค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้เดือนมีนาคมที่ผ่านมาจังหวัดตรังเราประกาศเป็นเขต
ครับ
ควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าในสองอำเภอนะคะแล้วก็มีการพบเจอเรื่องของ สุนัขที่มีเชื้อ
ครับ
เราก็เลยอยากให้คุณหมอได้ฝากความห่วงใยไปถึงพี่น้องประชาชนในการที่จะป้องกันตัวเองจากโรคพิษสุนัขบ้าค่ะ
ครับ ก่อนอื่นก็ขอคุยเอ่อเรื่องของว่าโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ย มันเกิดอย่างไรนะครับ ก็โรคพิษสุนัขบ้าเกิดจากเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งนะครับ ที่ เอ่อโดยสัตว์ที่เป็นแหล่งรังโรคหรือว่าเป็นพาหะเนี่ยก็จะเป็นอยู่ในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะ ก็ เอ่อสัตว์ชนิดใดที่ ที่เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ยก็จะเป็นพาหะได้หมดแต่ส่วนใหญ่แล้วก็ เอ่อ พบมากในสุนัขแมวหรือวัวนะครับ แต่สัตว์อื่นๆเหมือนเหมือนลิงเหมือนอะไรก็ยังพบได้ แม้แต่ คนกัดกันเนี่ยถ้าก็กัดโดยอารมณ์ผิดปกติเหมือนกับว่ามีอาการของพิษสุนัขบ้าบางทีเราก็ต้องเอ่อคิดสงสัยเรื่องมีเชื้อด้วยนะครับ เพราะเพราะฉะนั้นในในตรงนี้เนี่ย หนึ่งว่า แหล่งโรคอยู่ในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมแล้วก็มา มากัด ข่วน หรือเลียน้ำลายโดนบาดแผลนะครับเชื้อก็จะเข้าสู่ร่างกายของผู้นั้นได้และถ้าเราไม่มีการทำการทำความสะอาดหรือไม่ฉีดวัคซีนเนี่ยเชื้อก็เข้าไปแล้วก็จะ เดินทางจากบาดแผลนั้นเข้าไป ถึงสมองก็เพิ่มจำนวนอยู่ในสมองและก็ทำให้เกิดอาการต่างๆของโรคพิษสุนัขบ้าซึ่งอาการที่เด่นชัดที่สุดก็จะมีอาการทางสมองนะครับพวกนี้จะมีอาการเอ่อเอ่อ เอ่อชักกระตุกหรือมีอาการแขนขาเกร็งเอ่อกลืนโดยเฉพาะกลืนน้ำลายเนี่ย ก็จะกลืนลำบากขากรรไกรแข็งมีอาการเจ็บปวดเวลา เวลาจะกลืนน้ำก็เลยมีคำคำหนึ่งที่เรียกกับโรคนี้ว่าโรคกลัวน้ำนะครับก็คือเวลาจะกินอะไรมันกลืนไม่ได้มันเจ็บมากก็เมื่อถ้าเกิดว่าผู้ป่วยมีอาการ
อืม
ดังที่ผมกล่าวมาเนี่ย ผู้ผู้ป่วยคนนี้จะไม่รอดนะครับถ้าเชื้อเข้าสู่สมองแล้วก็มีการเจริญเติบโตเชื้อเพิ่มจำนวนขึ้นมีอาการทางระบบประสาทเมื่อไหร่เนี่ยไม่รอด ตายร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยเราไม่อยากจะเห็นว่า เมื่อรับเชื้อแล้ว ปล่อยให้โรค ดำเนินจนเกิดอาการ คือถ้าเรารับเชื้อเข้ามาได้ เราก็ต้องมีการ ทำให้เชื้อจำนวนนั้นมันมันหยุดหรือมันหายไปหรือมีอย่างอื่นที่จะไปต้านมันนะครับก็ประเด็นแรกถ้าเกิดว่าเราโดนสุนัขหรือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ย ที่ ที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยถ้าเกิดว่ามากัด หรือมากรีดมาข่วนหรือไปเลียตรงที่บาดแผลนะครับประเด็นแรกก็คือทำความสะอาดบาดแผลเลยนะครับทำความสะอาดด้วยน้ำสะอาดนี่แหละร่วมด้วยสบู่นะครับล้างเยอะๆล้างให้สะอาดถ้าแผลลึกหน่อยก็ล้างมากๆหน่อย หลังจากนั้นก็ไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลเลยว่าเราจะพิจารณาการให้วัคซีนหรือให้เซรุ่มป้องกันโรคพิษสุนัขบ้านะครับก็อันนี้อยู่ในดุลยพินิจของแพทย์ว่าถ้าเราเคยได้รับวัคซีนโรคพิษสุนัขบ้าครบชุดมาก่อนนะ ผ่านมาเวลา ยังไม่มากพอเราก็อาจจะให้เพียงวัคซีนเข็มกระตุ้นเพียงครั้งเดียวแต่ถ้าในชีวิตนี้ไม่เคยได้รับวัคซีนมาเลยอันนี้จะต้องฉีดวัคซีนตามตามชุดแล้วก็ต้องวันแรกก็ต้องฉีดเซรุ่มป้องกัน พิษโรคพิษสุนัขบ้าด้วยนะครับอันนี้คือสิ่งที่ต้องปฏิบัติเลย อย่าปล่อย ให้ มีอาการของโรคตายร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับตรงนี้ผมย้ำว่าว่าอันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นในส่วนที่ได้กล่าวถึงไปว่าในจังหวัดตรังสถานการณ์เป็นอย่างไรอันนี้ต้องเท้าความไปว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะผมจำได้ช่วงที่ปลายปีตอนนั้นเราก็มี ผู้ป่วยโรคพิษสุนัขบ้าเกิดขึ้นเนื่องจากว่าตอนนั้นก็มี ผู้ชายอายุประมาณสักสี่สิบกว่าถ้าผมจำไม่ผิดแล้วก็ โดน ลูกสุนัขนะลูกสุนัขกัดก็คิดว่าไม่ไม่เป็นอะไรมาก และผลสุดท้ายมันเชื้อได้เข้าสู่ร่างกายแล้วก็มีอาการพอมีอาการก็ได้เสียชีวิตตามมานั่นเป็นเคสสุดท้ายตอนปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่อำเภอวังวิเศษ
อืม
หลังจากนั้นเ เราก็มีโครงการที่จะทำให้เป็นโครงการที่เรียกว่า โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าดำเนินการในจังหวัดตรังนะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ดำเนินมาเรื่อยๆหลังจากนั้นก็ไม่พบว่ามี โรคพิษสุนัขบ้าเกิดขึ้นในคนเลยนะครับตั้งแต่ปีนั้นมา ก็ตอนนี้ก็ร่วม ห้าปีแล้วนะห้าปีไม่มีแต่เราก็มีการสำรวจอยู่ว่าเชื้อเนี่ยนอกจาก เกิดในคนแล้วมันยังอยู่ในสัตว์ที่เป็นพาหะที่ผมกล่าวถึงบ้างไหมเราก็มีการสำรวจ เก็บตัวอย่างหัวของสุนัขไปตรวจ ไอ้ที่ศูนย์ที่นครเนี่ยศูนย์ตรวจโรคสัตว์ที่นครศรีธรรมราช ในระยะหลังนี้เราพบนะครับพบที่ตำบลบางหมากแล้วก็อำเภอกันตัง และที่ตำบลบางรัก อำเภอเมืองเพราะฉะนั้นในพื้นที่ที่เราต้องเฝ้าระวังนอกจากตำบลบางหมาก และตำบลบางรักแล้วพื้นที่ที่ใกล้เคียงเพราะว่าหมาหรือสุนัขเนี่ยมันไม่ได้อยู่กับที่มันสามารถวิ่ง
ค่ะ
ผ่านไปได้ถ้ามันไปกัดตัวอื่นตัวอื่นก็สามารถที่จะนำเชื้อเข้าสู่ร่างกายและก็เป็นพาหะ ไปเรื่อยๆได้นะครับเพราะฉะนั้นในพื้นที่ที่ห่างจากจุดที่เราพบเนี่ยประมาณห้ากิโลเมตรนะห้ากิโลเมตรเนี่ย
ใช้รัศมี ห้ากิโล
เออรัศมีห้ากิโลเมตรเพราะฉะนั้นวาดแผนที่ไปเลยห้ากิโลเมตรเพราะฉะนั้นตำบลที่ต้องเฝ้าระวังก็ได้แก่ว่าควนปลิงนะตำบลควนปลิงของอำเภอเมือง
อืม โอ้
เอ่อตำบลโคกหล่อตำบลนาต้มหมิงตำบลหนองจุดตำบลนาตาล่วง ตำบลทับเที่ยงแล้วก็ในส่วนของย่าขาวตำบลทุ่งค่ายเอ่อของกันตังตำบลคลองชีล้อมตำบลควนธานีพวกนี้คือในที่คล้ายๆบางหมากก็ต้องเป็น
ใน อืม
รัศมีที่พื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังนะเฝ้าระวังเพราะนั้นคนที่อยู่ในพื้นที่พวกนี้ก็ต้องตระหนักให้มันมากว่าถ้าโดนสุนัขกัดเนี่ย
ค่ะ
ต้องล้างทำความสะอาดในทันทีแล้วก็ไปโรงพยาบาลเพื่อให้แพทย์พิจารณาว่าจะฉีดวัคซีนอย่างเดียวหรือจะฉีดเซรุ่มด้วยนะครับตรงตรงนี้ก็ การฉีดเซรุ่มเนี่ยต้องฉีดให้ครบโดสตามที่หมอนัดไม่งั้นภูมิคุ้มกันจะเกิดไม่เพียงพอที่จะป้องกัน โรคที่จะเกิดนะครับยิ่งฉีดได้เร็วเท่าไหร่ยิ่งดีเพราะว่าเชื้อเวลาเข้าสมมติกัดที่ ที่บริเวณไหนถ้ากัดบริเวณเท้าเชื้อเดินทางจากเท้ากว่าจะถึงสมองใช้เวลานานหน่อยอันนี้ก็
อื ม
ก็ก็มีเวลาที่แต่ถ้าเกิดว่ากัดตั้งแต่บริเวณคอใบหน้า อันเนี้ยใกล้นิดเดียวที่จะเชื้อเดินทางเข้าสู่สมองเพราะนั้นสมมติกัดที่ปลายจมูกอ่ะ
อืม
เดินทางเข้าสู่สมองผ่านไปทางหรือน้ำลายกระเด็นเข้าตาอะไรพวกนี้ใช้เวลานิดเดียวเองวันสองวันเชื้อก็ถึงสมองละอันนี้ก็ต้อง
อืม ค่ะ
เอ่อ โดยโดยหลักแล้วเอ่อเราดูระยะทางของเชื้อที่มันเดินของร่างกายเพราะนั้นยิ่ง บริเวณคอขึ้นไปเนี่ยถ้ากัดบริเวณคอหรือใบหน้าเนี่ยให้เร็วที่สุดนะครับล้างให้เร็วที่สุดแล้วก็ไปพบแพทย์ให้เร็วที่สุดนะครับ
ค่ะ
เอ่อนั้นนั้นในส่วนของที่เราพื้นที่ที่ต้องระวังถ้าถ้าเกิดแล้วในพื้นที่คนที่อยู่ในตำบลต่างๆที่อยู่รอบบางหมากและรอบ
โดยรอบ อืม
รอบของตำบลบางรัก
ค่ะ
ตำบลอื่นนะครับตำบลอื่นก็ต้องเฝ้าระวังในระยะพื้น รัศมีห้ากิโลเมตร
ค่ะ
แต่กระนั้นก็ตามไม่ใช่ว่าเฝ้าระวังโรคพิษสุนัขบ้าเฉพาะในตำบลพวกนี้นะ
อืม
โดยพื้นที่จังหวัดตรังถ้าเกิดสุนัขกัดเราก็ต้องดูแลตามที่ผมพูดอ่ะก็คือพอกัดปุ๊บหรือโดนเลียถูกบาดแผลต้องล้างทำความสะอาดและไปพบแพทย์ เพื่อพิจารณาการให้วัคซีนหรือเซรุ่มนะครับ
ให้ ค่ะ